อิหยังซะมันใหญ่คักใหญ่แน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศหกโมงแลงค่ะพี่น้อง หกโมงแลงอู้ข้อยอยากกินตำบักหุ่งแบบส่วงวะส่วงว่าไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำโอ้ย อันทางลงเขาก็จะงูเปลี่ยนเอียนเลยค่ะพี่น้องค่ะเออก็อยู่ท้องดอยเนาะลงเขาไปก็ลำบาก <laughs> ก็ได้ส้มตำแล้วก็กุ้งค่ะกุ้ง กุ้งลายเสือแล้วก็ อิหยังล่ะพี่น้องคือใหญ่แท้ มาค่ะพี่น้องค่ะส้นแก้ว <laughs> อย่าสร้างแม่เป่ากินก่อนเขาก็ได้เด้อ อืม เออสตอ สับนี้ <coughs> ขอส้มตำก่อนก็อยาก มาจ้ะส้มตำยามค่ำ อืม ตำบักหุ่งธรรมดาแหละ ก็เลย มา อืม อืม ข้าวพุ่งด้วย ว้าวแกะกุ้ง กุ้งไว้เสือ ไปเลย สองตัวแพงๆเลย ก็คือ สามสี่ร้อย อืมตัวใหญ่ๆเลย เอามากินหวาน ชิมตำก่อน อืมชอบ เอาไม่ออก อืม อืมกระปุก บรรยากาศ ฝนตกครึ้ม อืม ครึ้มก็คือ เบะ <laughs> เอา เจ็ดไปก่อน มา อืม อืมหวาน อืมอืม อืม เต็มปาก อืมแล้วก็ปุ่ม บุก แซ่บ อืม มันหนาว มันเผ็ด ของซุ่มบ่ อืม แซ่บ ไปดูนะ สิบเม็ด จ้ะ แค่ช่วงแค่เมารถช่วงว่าช่วงว่า อืม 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 มันก็ลืมปรับก่อน อืมทำยังไง พันกับแบบ อืม สุดยอด หางง่ายไง ไอ้ตองตัวไงตัวน้อยก็ตัวเมื่อกี้ อืม ยำได้ก็แซ่บเนาะตำบักหุ่ง ตำแบบธรรมดาบ้านๆเลยไม่ต้องใส่น้ำหลาย ผมจะแบบ แบบพริกหน่วยสิบเม็ด อืม ครับ มันตกสามมือ เอาเริ่มทีหลัง หมัก เบ๊ะ คำใหญ่ๆมาพี่น้อง อืม ยอด อืม อืม ไปละคำนี้ นั่งเล่นไปละ อืม